มื้อนี้วงไทยกสิณแบนด์มาพบพ้อขอแนวทางเพื่อสานต่อ
มื้อนี้วงไทยกสิณแบนด์สิได้ขอความเมตตาจากท่านทุกทุกท่านให้ซอยแยง
มีสิ่งใดบ่พร่องซอยบอกพวกหนูแหน่ ฮักแพงแสลงใจได้เลยค่ะ
คอยขับรถทัวร์จำมามัวคอยตาย ขับออกจากน้องคายมาตามใจมิตรภาพ
ข่อยก็ได้ยินข่าวว่าเจ้าได้สะใภ้ทางเหนือแม่นอยู่ว่ะ
เจ้าจะตีก็แห้งในโลกเก้าได้นี่โลกเก้าได้นี่ตีก็แห้งเข้าขอยรูปเจ้าสิไปหาอะไรอยู่ใจมาต่อรุ่นนี้นี่หาบ่ได้แล้วเด้เนี่ย พาสิมาจากไอายเก่ากันที่ได้หาเสาหัวอยู่จังซี่จังซี่ แต่ว่าบ่เอาดอกฉันบ่โกนบ่โกนปล่อยมันไว้ปล่อยมันไว้ฉันดอก
ใส่อันว่าข่อยฟังกันน่ะอันได้ไพ่ทางเหนือนั่นไหม
โอ้ยข่อยได้ไผ่ทั้งเมียเมียอ่อนต่อหม้อมาชีเว้าพื้นมันสู่ฟัง
อันเป็นจังไหนล่ะบัดนี้
มันหล่น
มันเป็นจังไดจักรยานคนโสด
มากับน้ำ มีน้ำขังน้ำถ้วยน้ำสามกะโปกะลา ให้ความทิม แม่นว่าอยู่นำอย่างโลดความให้หมดอย่าให้มี
บ่ล่ะเฒ่า
สิเฮ็ดจั่งใดซั้นเรา
เอ้าบัว
อีพ่ออีแม่ บัวคิดว่าพ่อกับแม่เฮ็ดงานเมื่อยหลายแล้ว ถ้าบัวสิเข้าไปทำงานอยู่ในเมืองกรุงพ่อกับแม่สิว่าจั่งใดจ้า
บัวมีเรื่องอิหยังจึงได้มาหาอ้าย
ไอ้แคนบัวว่าฮอดเวลาสิตอบแทนพ่อกับแม่แล้ว บัวสิเข้าไปทำงานอยู่ในเมืองกรุง พ่อกับแม่บัวจั่งสิสำบาย
บัว บัวคิดดีแล้วบ่ ในเมืองกรุงมันอันตรายเด้อบัว แล้วบัวสิอยู่จั่งใด
บัวตัดสินใจดีแล้วจ้าไอ้แคน ไอ้แคนบ่ต้องเป็นห่วงบัวเด้อ บัวสิดูแลเจ้าของดีๆจ้า
ถ้าบัวตัดสินใจดีแล้ว อ้ายก็สิบ่ห้าม ดูแลเจ้าของให้ดีดีเด้อ
จ้าอ้าย บัดฮอดยามดอกจานบานแล้ว บัวสิคืนมาหาไอ้แคนเด้อ
สัญญากับอ้ายได้บ่ล่ะ
สัญญาจ้า
จั่งซั้นให้อ้ายไปส่งบัวอยู่บ้านเด้อ
จ้าอ้ายแคน
บัว บัวสิไปอีหลีบ่
ไปอีหลีจ้าอ้าย
ถ้าบัวไปแล้วอ้ายสิอยู่กับผู้ใดล่ะ
อ้ายแคนก็อยู่นาเลี้ยงควายอีดอนอ้ายแคนนั่นเด้
เฮ้ย อีดอนมันก็คงสิเหงาเนาะ บ่มีบัวมาดูแลมันซอยอ้าย
อ้ายแคนท่าบัวเด้อ บัวสิฟ้าวกลับมาบ้านจ้า
บัว ถ้าบัวตั้งใจสิไปเฮ็ดงานแล้ว บัวบ่ต้องเป็นห่วงเรื่องพ่อกับแม่เด้อ อ้ายแคนสิดูแลเพิ่นแทนบัวเอง
จ้าอ้ายแคน บัวฝากอ้ายแคนดูแลพ่อกับแม่แทนบัวแหน่เด้อ
จ้าบัว
บัวไปก่อนเด้อจ้าอ้ายแคน
โชคดีเด้อ